สวัสดีค่ะท่านผู้ชมรายการกสรนิวส์วันที่ 9 กรกฎาคม 2563 กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ร่วมหารือกับสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศ องค์การมหาชน หรือ จิสด้า เพื่อหารือความร่วมมือในการใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศ เพื่อพัฒนางานด้านสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน นายอภิญญาสุจริตตานันท์อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ร่วมหารือกับ ดร.ปกรณ์ อาภาพันธ์ ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศ เพื่อบูรณาการความร่วมมือ เชื่อมโยงข้อมูลและประยุกต์ใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศ ในการรวบรวม วิเคราะห์ และจัดทำฐานข้อมูลเชิงพื้นที่ และการใช้ประโยชน์อื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง เพื่อพัฒนาแรงงานไทย ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาประเทศในภาพรวมต่อไป
ครับวันนี้ทางจิสด้านะครับผู้บริหารท่านได้ก็มาร่วมหารือในความร่วมมือทางด้าน ข้อมูลนะครับที่จิสด้าจะมา สนับสนุนข้อมูลเกี่ยวกับ สถานประกอบกิจการนะครับเรื่องของกลุ่มผู้ใช้แรงงาน นะซึ่งจะเป็นประโยชน์สำหรับกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานในการใช้บริหารแรงงานเป็นอย่างมากซึ่งก็ จากการพูดคุย ร่วมปรึกษาหารือกันแล้วก็คิดว่าทางจิสด้าเนี่ยก็จะมาให้ประโยชน์นะครับกับข้อมูลของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานในขณะเดียวกันข้อมูลของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานก็จะเป็นประโยชน์สำหรับทางจิสด้าที่จะใช้ ในการปฏิบัติราชการ ต่อไป ครับ
สำหรับจิสด้านะครับก่อนอื่นต้องขอบคุณท่านอธิบดีอภิญญามากนะครับที่กรุณารับรองเราวันนี้นะครับ ผมก็ทางเราเนี่ยเป็นข้อมูลในเชิงตำแหน่งเชิงแผนที่เชิงพื้นที่นะครับส่วนใหญ่นะครับแล้วก็เราได้ร่วมงานกับหลายๆหน่วยงานนะครับในการเชื่อมโยงข้อมูลที่เป็นข้อมูลเชิง Database เชิง MIS นะครับกรมสวัสดิ์ก็เป็นหน่วยงานหนึ่งนะครับที่มีข้อมูลเชิง MIS นะครับผมเชื่อว่าถ้าเกิดมาร่วมกับ GIS แล้วเนี่ยนะครับสามารถจะวิเคราะห์ถ้าในการบริหารจัดการในหลายเรื่องที่เกี่ยวข้องกับกรมสวัสดิ์ได้อีกมากเลยครับ
อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามข้อมูลข่าวสารด้านแรงงาน ได้ทางช่อง YouTube กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน กสร Channel เปิดดูเมื่อไหร่ก็มีเรื่องใหม่ให้ชม สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
กสร.คุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน